ได้อนุโมทนาพร วันนี้ นะเป็นวันเตรียมการ ในอีกวันหนึ่ง สำหรับงาน สรงน้ำนะบูชาพระบรม สารีริกธาตุประจำปี วันมาฆบูชา ปีนี้ ตรงกับวันเพ็ญ นะตรงกับวันเพ็ญตรงกับวันพุธ เป็นวันเพ็ญพุธ คติของคนโบราณพระอุปคุต ออกบิณฑบาตโปรด นโลก นะทุกทุกวันเพ็ญ แต่ต้องตรงกับวันพุธ นะเป็นคำของคนโบราณ นะที่จริงแล้ววันพระจันทร์เพ็ญ เป็นวันสำคัญ ในพระพุทธศาสนา วัน เพ็ญเดือนสามเป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นหลักธรรมคำสั่งสอน สำคัญ ในพระพุทธศาสนา แต่ วันเพ็ญเดือนหก เป็นวัน ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ วันเพ็ญเดือนแปดเป็นวันแสดงพระ ธรรมจักรปวัตตนสูตร ขั้นแล้วต่อมานะคติของคนโบราณ นะก็เลยยกเอาคำว่าวันเพ็ญ นะเพราะนิสัยอุปนิสัย ธรรมชาติของพระภิกษุสงฆ์ ในพระพุทธศาสนานะในนักบวชลัทธิต่างๆในอินเดีย นะจะใช้เวลาใน กลางค่ำกลางคืนนะในการบำเพ็ญสมณธรรม นะแล้ววันเพ็ญ พระจันทร์เต็มดวงนะเป็นวันที่จิตใจของผู้คนทั้งหลาย สดชื่นแจ่มใส เป็นพิเศษ นะต่อมาก็เลยผนวกเขา นะให้คติความสำคัญ ของพระอุปคุตนะก็ว่าวันเพ็ญพุธพระอุปคุตออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ นะในเวลา ค่ำคืนนะเพื่อให้ นะแตกต่างไป ในเมื่อครั้งสมัยพุทธกาล นะพระเจ้าประสงค์บิณฑบาตแต่เช้าในเวลาค่ำคืนก็ได้ นะต่อมาก็เลย ธรรมเนียมไทยในบิณฑบาตในช่วงเช้านะแต่ละมื้อแต่ละวัน <coughs> นะก็เลยผนวกเขานะเป็นธรรมเนียมเป็นตำนานนะพระอุปคุต เป็นพระมหาเถระผู้ทรงฤทธิ์นะผู้ได้ฤทธานุภาพนะประมาณปีพศสองร้อย นะพระเจ้าอโศกมหาราช นะเป็นพระราชา นะปกครองแว่นแคว้นขยายอาณาเขตรวบนะรวบเมือง นะชมพูทวีปนะเขาเป็นประเทศเดียวกันนะชื่อว่าปาตาลีบุตรนะรวบรวมพระ สถูปพระธาตุพระเจดีย์นะ แปดหมื่นสี่พัน แห่ง แปดหมื่นสี่พัน ที่ นะแล้วปรารภจะเฉลิมฉลองนะพญามารนะพญามารตนเดียวกันที่ นะ รังควานนะกับพระพุทธเจ้า นะ พระเจ้าโสเออบัดนี้พญามารทำลาย มณฑลพิธีของเราแล้ว นะต้องการพระที่มีฤทธานุภาพ นะองค์ใดองค์หนึ่ง นะเพื่อที่จะมาปกปักรักษาในการเฉลิมฉลองเจดีย์ วัดวาอารามสถูป นะ แปดหมื่นสี่พัน แห่งนะทั่วโลกนะตอนนั้นนะทั่วชมพูทวีปเลย แล้วก็เลย ไปอาราธนานิมนต์นะพระอุปคุตจากกุฏิแก้วกลางสะดือทะเล นะพระอุปคุตว่าเออท่านทั้งสองกลับไปก่อนเถอะ ผมจะไปที่หลัง นะพระอุปคุตมาที่หลังถึงก่อนนะพระ มหาเถระสององค์นั้นนะสององค์นั้นก็มีฤทธิ์แหวกน้ำทะเลลงไปนิมนต์ พระอุปคุตขึ้นมานะพระอุปคุตขึ้นมานะนั่งปรก นะเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันเฉลิมฉลอง นะพระเจ้าโศกมหาราชนะคราแรกครั้งแรกเห็นพระอุปคุตตัวผอมๆเหลืองๆ นะเอ๊ะพระพรหมเหลืององค์นี้จะมีฤทธานุภาพอย่างใดนะ ก็ไม่ได้ ศรัทธาเพิ่นเต็มแบบ นะก็เลย นะตอนเช้ามาพระอุปคุตไปบิณฑบาตนะพระเจ้า อโศกมหาราชปล่อยช้างตกมัน นะไปนะพระ อุปคุตเอานิ้วมือชี้กับพองช้างนะช้างยุดจังงังแข็ง นะเป็นก้อนหินเลย นะนะก็โอ้นะได้อานุภาพก็นิมนต์นะพระอุปคุต นะทีนี้พญามารนะตั้งกองทัพมารังควานพระอุปคุตดึง ดึงเอาสายรัดประคตกวัดแกว่งไปในอากาศนะเป็นโซ่เล็ก ข้างหนึ่งมัดสากมาเนาข้างหนึ่งมัดคอพญามาร นะไปมัดใส่กันกับ นะก้อนหินก้อนใหญ่ นะจนกว่าจะเฉลิมฉลอง นะพระสถูปพระเจดีย์แล้วเสร็จเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันนะพญามาร ถูกนะพระอุปคุตทรมาน นะก็เลยเป็นธรรมเนียมนะคนก็เลยเชื่อตามตำนาน นะไม่มีหลักฐานในพระไตรปิฎกนะแต่เป็นหลักฐานในปกิณกะนะแปลว่าทั่วไป อันนั้นก็นะจึงเป็นธรรมเนียมนะทางเหนือ นะตักบาตรเพ็ญพุทธนะทางอีสานอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นจากน้ำนะมาปกปักรักษาพิธีการทำบุญ นะจึงเป็นพิธี เอิกเกริกนะยิ่งยุคนี้นะผู้คนทั้งหลายเปราะบาง ทางความเชื่อเปราะบางทางความคิดเปราะบางทางสติ ปัญญานะจึงถูกการ สร้างนะความเชื่อมาครอบงำนะได้มากได้ง่ายนะยกตัวอย่าง นะอย่างเช่นผู้ค้านะปรารภเรื่อง ตักบาตรพระอุปคุต นะในวันเพ็ญพุธคือคืนวันพรุ่งนี้นะผู้คนทั้งหลายก็รวบรวมกำลังทรัพย์นะข้าวสารอาหารแห้งเครื่องเรียนเครื่องเขียนนะเครื่องกีฬาอาหารครัวเครื่องปรุง นะของอยู่ของกินทั้งหลายรวบรวมกันนะเพื่อที่จะตักบาตรพระอุปคุตนะที่จริงแล้วเป็นแค่อุบายนะอุบายว่าเอา สิ่งที่ได้จากบิณฑบาตนะไปให้กับเด็กน้อย ในโรงเรียนไปให้กับ เรือนจำนะไปให้กับนะกลุ่มเปราะบางด้อยโอกาสในสังคมนะในหมู่บ้านในอำเภอในตำบล นะถ้าใดมานะอย่างห้วยทรายนี่นะก็มีคนนอนติดเตียงมีคนเปราะบางมีคนซุ่มเสี่ยง นะมีคนทุพพลภาพนะก็ควรสงเคราะห์อนุเคราะห์ นะถ้าจะให้หมู่เจ้าทั้งหลายนะโยมเอ้ย นะเอาของไปให้นะไอ้คนนั้นหน่อยเนอะนะมันนอนติดเตียงมาหลายปีแล้วเอาของไปให้บ้านหลังนั้นหน่อยนะ คุณโยมทั้งหลายก็จะไม่ได้ยินจะไม่ได้ฟัง นะแต่บอกว่าตักบาตรพระอุปคุตนะข้าวสารอาหารแห้ง นะเครื่องปรุงเครื่องครัวทั้งหลายตามมีตามได้ ทุกคนก็เลยต้องการความมั่งคั่งมั่งมีสุขภาพดีอายุมั่นขวัญยืนยาวนะมีโชคมีชัยได้ลาภได้วาสนาได้ยศถาได้สรรเสริญนะได้ความดี ของโลกนะก็เลยกุลีกุจอขมักเขม้นนะมาตักบาตรพระอุปคุตนะอย่างนั้นเป็นต้นอย่างนั้นวันนี้ นะเวลา สิบหกนาฬิกานะเป็นกิจกรรมนะของชุมชนของหมู่บ้าน ของโรงเรียนนะออกบูธ นะออกบูธประกวดพักนะแล้วก็ นะ เป็นบุญข้าวจี่นะเอาข้าวเหนียวมาปั้นนะข้าวจี่ นะเพื่อแจกกินแจกอยู่นะประกวดกันนะวันรุ่งพรุ่งนี้ นะก็ออกโรงทานข้าวจี่นะแล้วก็ นะส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุนะวันนี้นะประกวดพักแล้วให้รางวัล ให้รางวัลแล้ว นะก็จะมอบเกียรติบัตรนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะเป็นการกระตุ้น นะความตั้งใจในการพยุงนะฐานฐานะนะเศรษฐศาสตร์ครัวเรือน เศรษฐกิจครัวเรือน นะคนบ้านบ้านคนบ้านนอกนะปลูกในสิ่งที่อยู่อยู่กับสิ่งที่กินกินในสิ่งที่ปลูกปลูกในสิ่งที่กินนะเพราะจะนะลดทอนค่าใช้จ่ายนะในบ้านในเรือนในครอบในครัวอาจจะค้าขายได้ นะอันนี้ก็เลยกระตุ้นนะกระตุ้นนะนะวิธีกระตุ้นก็คือเอามาร่วมกันนะให้เกิดภาพที่ นะ ผู้คนชาวบ้านนะหรือการนะสื่อสารกันให้มันชัดเจนกว้างขวาง นะอันนี้ เป็นกิจกรรมส่วนนี้นะจากนั้นนะก็ยกเอาพืชผักนะ ตัวแทนนะของพืชของผักทั้งหลายนะเพื่อบูชา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พร้อมกันกับจุดประทีปนะ สอง พันห้าร้อย นะได้จากวัดนะทุ่งโพไพศาลนะท่านอาจารย์ นะก่อนอาวุธาปัญโยนะให้ความอนุเคราะห์ นะประทีปมา สองพันห้าร้อย ดวงนะเพื่อน้อมบูชาพระอรหันตเจ้า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนะบูชาพระพุทธศาสนากึ่งพุทธกาล สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงนะก็รวมกันทั้งหมดเลย นะเพื่อให้เป็นการบูชานะวันรุ่งพรุ่งนี้นะทำวัดเย็นตักบาตรพระอุปคุตนะก็จะไม่ได้ อาจจะนะอาจจะไม่ได้เวียนเทียน นะตามระเบียบนะที่ทางการเขาตั้งไว้นะต้องต้องเวียนเทียน นะต้องไหว้พระรักศีลรักษาศีลนะประพฤติปฏิบัติธรรมเวียนเทียนนะระเบียบราชการ นะแต่ระเบียบปฏิบัติก็ปรับนะตามสถานการณ์นะวันนี้นะคณะดอกไม้ก็จัดดอกไม้นะให้เรียบร้อย นะแล้วก็ นะตกค่ำยามแลงนะมีกิจกรรมร่วมกันก็ทำเถอะ นะดีกว่าไม่ได้ทำนะควรขวายช่วยเหลือนะในวัดวารามญาติโยม นะที่อยู่ภายในวัด นะตรงไหนมันไม่สะอาดตรงไหนมันสกปรกนะให้ช่วยเหลือกันดูแล นะเพราะวันพรุ่งนี้เช้านะหลังจากบิณฑบาตละ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขมาคารวะนะประกอบพิธีอัญเชิญ นะมาอย่างมณฑลพิธีสรงน้ำ นะไหว้พระสวดมนต์รับประทานอาหารแล้วก็เปิดโอกาสนะให้สรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุนะไปจนถึงสิบห้านาฬิกานะสิบห้านาฬิกาก็อัญเชิญเก็บ นะก็สำเร็จ บุญนะมาฆบูชานะในปีนี้นะก็แจ้ง นะระเบียบ นะในการบำเพ็ญนะแล้วความนะโชคดี นะอย่างหนึ่งนะปีนี้นะวันที่ สามนะผู้ข้าอาตมา นะจะได้ไปรับนะเสาเสมาธรรมจักรรางวัลนะผู้ทำคุณประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา นะเป็นรางวัลสูงสุดนะของมูลนิธิหลวงปู่จามมหาปุญโญ นะหลักก่อนนั้นเสาก่อนนั้นนะเป็นของพระครู สังฆวิสุทธิ์นะตอนนี้พระครูสังฆวิสุทธิ์ตายไปแล้ว นะก็ได้รับรางวัลเสาเสมาธรรมจักรรางวัลสูงสุดในชีวิต นะของข้างฝ่ายพระสงฆ์นะเห่อไหมนะเห่อยศเห่ออย่างเห่อรางวัลไหมนะเรื่องของโลกนะได้มาก็ดีไม่ได้ก็แล้วไป นะไม่ได้ติดในรางวัลไม่ได้อยากได้ในนะยกย่องสรรเสริญนะไม่ต้องการอันใดทั้งนั้น นะถึงแม้มรรคผลพระนิพพานนะก็ไม่ได้มีจิตต้องการปรารถนา นะให้มันเป็นความอยากในหัวใจนะเพียงแต่ว่าทำหน้าที่ของตัวเอง นะเวลาหิวมาก็กินข้าวให้อิ่มเวลากระหายมาก็ นะดื่มน้ำให้เต็มท้องนะเวลาไม่สบายมากก็เสาะหายูกยา นะอยากหายจากโรคไหมนะมันก็อยากหายแต่มันก็ต้องกินยานะฉะนั้นปัจจุบันก็คือต้องกินยา นะไม่ได้กินยาเพื่อให้หายโรค แต่กินยาเพื่อให้ได้กินยา นะการรักษาทานรักษาศีลรักษาภาวนารักษาคุณงามความดีนะหมู่เจ้าอย่าไปหวังนะสวรรค์ชั้นฟ้าพระนฤพาน นะให้เข้าใจว่ายินดีพอใจสุขใจอิ่มใจในสิ่งที่ทำขณะนี้นะออกโรงทานก็อิ่มใจกับการออกโรงทานสุขใจกับการออกโรงทาน นะทำอยู่ทำกินให้คนอื่นก็นะยินดีพอใจอิ่มใจในหน้าที่นั้น นะหน้าที่ของเราพุทธบริษัทยกย่องเทิดทูนบูชาคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่าไปหวังถึงนาสันฟ้านิรพาน ให้หวังเพียงแต่ว่าเออสาธุให้ข้าได้มีโอกาสได้บูชาให้ข้าได้มีโอกาสได้นะมีส่วนร่วมให้ข้าได้มีโอกาสได้น้อมบูชานะไม่หวังเอารูปนะสมบัติในมนุษย์ไม่หวังเอา นะทิพยสมบัติในโลกสวรรค์นะไม่หวังเอาพรหมไม่หวังเอาพระนิพพาน นะอันใดก็ตามนะฝึกหวังไว้ใจนั้นทุกข์ร้อนนะอันใดก็ตามฝึกหวังไว้ใจนั้นอิสระเบาสบายนะปลูกผักรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดิน นะผักนั้นเป็นของเราเราต้องได้กินอย่างแน่นอน นะข้อนี้ฉันใด บุญกุศลธรรมะมรรคผลคุณงามความดีนะสวรรค์จะไปที่ไหนเสีย นะพระนิพพานจะไปที่ไหนเสียนะเพราะจุดหมายปลายทางของทุกดวงจิตดวงวิญญาณนะยอมเข้าถึงความระงับดับใจ ของตนเองนะถ้ายังไม่ได้ระงับดับใจแบบโลกโลกใดไม่อาจไปพระนิพพานได้ นะฉะนั้นให้ทานอย่าหวังผล นะทำความดีอย่าหวังผล นะบำเพ็ญบารมีอย่าหวังผลนะเรื่องของผลไม่ใช่เรื่องของต้น นะเรื่องของต้นไม่ใช่เรื่องของผล นะถ้าต้นมันถูกแล้วผลก็ถูกตามมาอย่าไปเดือดร้อน นะโอ้สาธุเด้อนะขอให้ผู้ข้านะในสวรรค์นิรพานสาธุเด้อนะผู้ข้าสละเงิน นะรวมค่าดอกไม้แล้วให้ได้สวยให้ได้งามนะได้ให้พ้นทุกข์พ้นโทษพ้นภัยพ้นอันตรายสาธุเน้อนะผู้ข้านะร่วมบุญ บูชานะอนุโมทนานะจัดดอกไม้ก็เพลินแล้วนะขอให้ผู้ข้าพ้นทุกข์พ้นโศกอันนั้นอันนี้ อันนั้น มันไม่พ้นล่ะไม่พ้นทุกข์ไม่พ้นโศกไม่พ้นภัยล่ะแต่หมู่เจ้าก็น้อยใจโอ้ยยังอุตส่าห์ทำบุญอุตส่าห์ทำทานอุตส่าห์ไปวัดอุตส่าห์ขอพรอุตส่าห์ไหว้สานโมนมา ซอยก็ไม่ได้ช่วยเหลือก็ไม่ได้ที่จริงมันคนละเรื่องกัน สาธุเด้อเงินห้าบาทสิบบาท ร้อยบาทที่ผู้ค้าอนุโมทนาซื้อดอกไม้นะขอให้ข้าได้มีส่วนสละทานขอให้ข้าได้มีส่วน บูชาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หน่อยเด้อนะจบแค่นั้น นะส่วนผลอันใด นะรายใดอันเกิดนะมันสุดแท้แต่เหตุสุดแท้แต่ผล นะ ถึงที่สุดใดแน่นอนนะแต่อาจจะไม่ได้ตามที่ขอพรไว้นะสาธุเด้อขอพ้นกรรมพ้นเวรพ้นทุกข์พ้นโศกนะพ้นโรคพ้นภัยพ้นความทุกข์อกทุกข์เจอนะพ้นความยุ่งยากในชีวิตนะเผื่อว่า นะชีวิตนี้ เป็นปกติคือความยุ่งยากนะชีวิตนี้เป็นปกติคือความวุ่นวายชีวิตนี้เป็นปกติคือความขัดข้อง นะไม่ได้ต่างไปจากนี้เลย เอาตั้งใจวันนี้อังคารที่สิบหนึ่ง คุณวิภูสิทธิ์สิริวิบูลย์ชัยกุล เราก็น้อมถวายภัตตาหารหวานข้าวเนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะก็ขออำนวยอวยพร ท่านที่เกิดในเดือนที่สองของปี กุมภาพันธ์นะขอให้ มีอายุมั่นขวัญยืนยาวนะมีสุขภาพพรรณนามัยมีสติมีปัญญานะมีกำลังทรัพย์ที่จะบำรุงบวรพระพุทธศาสนานะมีกำลังกายนะประคับประคองความผาสุกให้เป็นไปในชีวิตมีกำลังจิตใจที่งดงามแช่มช้อยนะมีความสุขฉ่ำใช้ไหลนะมีหัวใจที่เต้นนะหล่อเลี้ยงร่างกายนะตลอดต่อไป เยอะทวริวะหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอ วะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังทุหังคิปะเมวะสามิชตุสเปปุเรนตุสังกปานจันโดปนรโสยธามานิโชติระโส ยธาม โย วิวะ นุสาปโลโก นาสตุมาเตมวันวานาล โยสุขีดิงอายุโกมวามิวานานาสิ จังวุธามชัยโนจาตารโรธรรมวันดันติอายุอันโนสุขัง ปาลัง อากะโตเอปะสนานังหาคานามังวิชานตังอาเคมุเตมสนานังดาขินยนุตเร มสนานังวิรังอุมาสเมสุงเก อาเคสังเกปสนานังบุญญาเขเตอนุตเร อาคาสามิดานันดดันตังอากาบุญญาภวัตติอาคังอายุชวนโนชายาโสกิติสุขังมลัง กาสันดาธเมดาวิหังคธรรมาสมาหิโต เดวะภูโตมนุโส อากัปปโตปโมดติติปะวะตุสาปมังการัง นุภาเวนะสดาโสติบันตุเต ภาวะตุสาปมังคลังรังกันนุสัพพเดวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสันดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพ คานุภาเวนะสันดาโสติ ภวัน